โห
ไม่คุ้ม
ใจดำเหลือเกินผู้พันผู้ใด
ใจดำเนื้อสุดยอด
อีกครึ่งซองก็ให้ไม่ได้
ใช่
ครับมาดูเรือคู่นี้
ว่า
แดงหรือว่าร่องน้ำที่หนึ่งครับเจ้าแม่ประดู่ทองครับแชมป์4สนาม
เอาเลย
เช่นเดียวกัน
ถ้าชนะให้มา
ออก มาเลย
เอาละเว้ยมากันแล้วนะตาอกตัวมาดูต้องหัวพายท้ายเปิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดน้ำมาน้ำถึงตูเทวาดาเลยเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเลยดีเจ้าแม่บริสุทธิ์กองทัพเรืออยู่ร่องน้ำแดงพายบทกับเรือร่องน้ำเรือเอกชัยนาวาเอกชัยนาวากวนวันจากหนองคายบอกว่ากลับไปปล่อยโชตีตลอดจนโลกเลยเราร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายแรงกับแซงกี้มีคำโน้ว่าหมามาสาพัฒนาพิบูลจำกัดบอกว่าถ้าพายแพ้ติดคุก5 วันถ้าพายชนะได้หมามาสองคือไพศาลไม่รู้มันนึกได้ยังไงอยู่ร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาน้ำเจ้าแม่มาดูทองคงเสือพายแรงจะแซงกี้พายแรงจะแซงที่มองตามสายตาเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาเอกชัยนาวาพายแรงแซงหนีมองตามสายตาร่องน้ำเงินดีต้นๆแต่ว่าจะแบตเตอรี่อ่อนเหมือนนายกอาหรือเปล่าไม่รู้ตอนไปจะหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยว่านี่แม่ร่องน้ำแดงพายแรงจะแซงขึ้นมาหมามาหรือว่าจะติดคุก5 วันไม่รู้ว่าใครเป็นใครใส่กันเต็มที่แล้วโว้ย
ว้าวแล้วประมาณ600 เมตรสุดท้ายไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่เลยเว้ยต่างคนต่างซัดมาบอกว่าหลับหูหลับตาบอกเอกชัยไผ่หลับหูหลับตาเผยหน้ามาเอ๊ะนี่มันประดูทองนี่หว่าเอกชัยก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พ่อแม่ให้มาตัวใจกันจะพิกัดอัดกันมาบอกว่าใครดีใครอยู่ใครจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่บุกกีหลาเลยนะสนามนี้เจอกันใหม่สนามหน้าร่องน้ำเรือดีเอกชัยนาวาพายแรงจะหนีรอดปลอดภัยเมื่อสนามเรือสองเอาละหมอสนามของเจ้าแม่ประดูทองบอกว่าวันนี้ประดูทองบอกว่าแพ้ติดคุก5 วันชนะ2 ครึ่งกูเอาชนะดีกว่าว่าแล้วประดูทองบอกว่าหนีหนีหนี
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเอาลูกเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือราชนาวีไทยไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกตีแองแซงมายังไม่มากแซงมายังไม่มากเอาลุยดูเสื้อในนามเอกชัยนาวาแชมป์เมื่อวานนี้กาดีแชมป์เมื่อวานนี้กับรองแชมป์ไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกประดู่ทองยังแรงอยู่ยังแซงอยู่ยังแซงหนีเราไม่เล็กน้อยเอาลุยเอกชัยจากหนองคายพี่น้องชาวหนองคายช่วยกันเชียร์เอกชัยหน่อยเลย
ว่าเอกชัยนาวานั้นจะไล่บนไล่เบียดไล่เสียดเอาประดูได้หรือไม่นี่มาประดูแหลมไปประดูเริ่มจะแหลมไปแล้วเริ่มสับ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 หนีแล้วบอกว่าวันนี้เอาแล้วเว้ยช่วยกันหน่อยไม่ติดคุกเลยว่าแล้วประดูได้ลงน้ำดีพยาเซนหนี ประดูหนี เข้า เส้นชัย
แล้วประดูก็ได้มาม่า2 1 2 ครึ่งแน่นอนครับกรรมการไม่รอช้าตัดสินในร่องน้ำแดง เจ้าแม่ประดูทองชนะได้2 ครึ่งไม่ติดคุกครับ